มาพี่น้องนี่ครับ ต้มอึ่งครับ นี่ห้องเมื่อคืนนี่นะฮะ นี่ ไข่ทั้งนั้นนะฮะนี่บางทีละไข่ ไข่ นี่ นี่ เอามาดูสิ ไข่ มาครับพี่น้องนี่ครับ ต้มเอื้องครับ นี่ ฝนไหม ทุกปีจะกินต้มเอื้องนะนี่ อึ่ง อึ่งไข่ครับ อึ่งไข่ นี่ เปื่อยๆ เนี่ย อือหือ หอมมันนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องอีสานบ้านเฮาของแซ่บตามฤดูกาล ก็มีแต่หนึ่งก็คือนี่แหละ มีอึ่งต่อมาก็จะมีเห็ดครับ มีเห็ดนะครับ อึ่งกินกินปีละเทื่อ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับเดือนนี้แหละนะฮะ คือ มันมีเฉพาะฝนใหม่ของปี ตุ่มน้อยบักขาม นี่ไข่ลูกโตเลยนี่ นี่ เล็กๆก็มีไข่ กระดูกอ่อน อ๋อใช่นี่พี่น้องไปละ พูดเสียงฝาห้อง นี่แหละครับพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา มันก็จั่งซี้แหละอาหารตามฤดูกาลนะครับ อึ่งกับบ่ว่าไผได้กินง่ายๆได้อพี่น้องซุมื้อนี้ หายาก อึ่งธรรมชาติเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะฮะ สมัยตะกี้อึ่งบ้านเฮาตะกี้กินแต่อึ่งอึ่งเผาครับอึ่งย่างก็จะบ่กินกัน ปัจจุบันนี้บ่เหลือครับ กินเบิดว่าแต่มันอึ่ง ความแซ่บของมันก็คือมันสิมันพี่น้องหอมมันมันไข่มัน แล้วก็กระดูกก็ยำง่าย เวลาต้มเนี่ยก็คือต้มทั้งโตครับบ่ได้เอาขี้ออกเด้ ขี้มันก็คือเป็นไปเป็นแมงเม่าแหละขี้มันก็ได้ เป็นแมงเม่า เป็นแมลงเม่านั่นแหละ อืม กระดูกก็ยำง่ายครับ กรุบกรุบ มันมัน อือหือ เนี่ยแถวบริเวณนี่ เป็นอาหารผู้เฒ่าสมัยก่อน อืม คือทำกับผมไม่หยังครับ นอกจากไข่ อือหือ นี่ ตัวนี้ตัวผู้ บ่มีไข่ แต่ก็มีแต่มัน นี่หมมบดโตเลยนี่ นี่ตัวนึง ต้ม <coughs> ต้มอึ่งต้มเปื่อยได้พี่น้อง ต้มไปสองสามชั่วโมงก็ได้นี่ อ่ะโอเค ไข่ อือหือ ไข่แล้วก็มัน ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ